สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำ Energy นะคะ เหมือนยูทูบเบอร์นั่นเองที่จะเปิดกล่องสุ่มค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ยกเซตนะคะ แต่เราซื้อแค่ทีละกล่องนั่นเองค่ะ <laughs> นะคะ สิ่งที่ลี่จะมาเปิดวันนี้ก็คือตัว skullpanda ค่ะอ่ะ เอียงดูน้องหน่อย เอียงดูน้องหน่อย ลี่ไม่แน่ใจว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย มันเป็นคอนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าน้องน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ แต่แบบเป็นตัวแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเออหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะอืม เราก็เลยแบบอยากได้ถ้าถามว่าลี่อยากได้อันไหนลี่ก็อยากได้คอเดียวกับเซ็นทรัลเวิลด์ทุกคน ตอนนั้นอะลี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อตัวแบบกล่องสุ่มอย่างนี้เลยนะคะเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะเนาะวิธีการแกะลี่จะบอกทุกคนเสมอว่า ด้วยความที่ลี่แกะแล้วลี่ไม่ได้ไปขายต่อเลยเลยเนาะเราจะแกะแบบยูทูบเบอร์ค่ะ แกะแบบไม่เสียดายกล่องนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ ทุกคนเราจะแกะกันอย่างนี้นี่ <laughs> นะรอยฉีกก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง เอออ่ะเปิดออกมาเรายังไม่ดูการ์ดค่ะ ทุกคนการเล่นกล่องสุ่มเราจะแบบ เราจะไม่ดูการ์ดอืมเราต้องไม่ดูการ์ดนะคะ หยิบออกมาปั๊บเปิดปุ๊บหยิบถุงปั๊บเออ ถุงก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันทุกคนทายไหมเออว่าอยากได้อะไรลี่ให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการที่มาเล่นกล่องสุ่มกับลี่ด้วยค่ะ <laughs> มันจะได้สนุกด้วยกันไง อย่าสนุกคนเดียว แบ่งคนอื่นสนุกด้วยนะคะ เออ นะ ใครชอบตัวไหนนึกไว้ในใจ แล้วมาเปิดดูว่าสิ่งที่เปิดมาจะเป็นตามที่แบบอยู่ในใจทุกคนหรือเปล่า นะ ไม่จับ เพราะถ้าจับก็จะรู้ว่าเออตัวไหนแน่ๆนะคะ หรือต้องจับแล้วเดาก่อน ให้แบบว่ารู้สึกว่ามีความแบบ เรียกว่าน้องนั่งนะคะ น้องนั่ง นั่งก็จะมีอยู่ไม่ โอ้หลายอริยบทอยู่นะคะ เออ หลายอริยบทอยู่ โอเค ไม่เป็นไร เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา <laughs> เล่นเองเออเอง แล้วมาเปิดกันเลยค่ะ สิ่งที่เล่นได้นั้นเซนเซนเซนโอ้ยน้องน่ารักมาก น้องถือนก นก นกน้อย แล้วก็ทำตาพริมๆ ชีวิตฉันต้องการ freedom อิสระ ฉันหลับตาแล้วฉันก็ นึกถึงนกพิราบน่ะ ที่บินไปมา ข้างหูของฉัน สักพักฉันหายใจเข้าไป ปอดของฉันก็ติดเชื้อรา <laughs> ล้อเล่น <laughs> เพอเจอร์ไปนิดนึงนะคะ โอเค เป็นงานที่แบบปกติตอนแรกจับอ่ะ มันก็จะเป็นแบบเนื้อ พี วี ซี ป่ะ ไม่แน่ใจแต่ว่าแบบทำให้ดูมีความมันวาว ด้วยความที่เป็นตัวของ Pop Mart เนี่ยเขาก็จะมี accessory นะ แต่ว่าอันนี้ อ่า ใช่ ถูกต้อง มี accessory อีกนิดนึง <laughs> ลี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้อันนี้มาเพื่ออะไร เป็นนกจิ๋วนะคะ นกจิ๋ว บางคนเนี่ยจะชอบไม่สังเกตว่าเออ เออซื้อกล่องสุ่มมาแล้วไม่รู้ว่า accessory ที่แบบแถมมามันคืออะไร แล้วยังไงต่อ คือ คือก็คือเอามาวางเอาไว้ข้างๆ แล้วน้องก็จะเป็นแบบนกที่อยู่แบบตรงนี้หรือเปล่า เออ แต่ลี่กลัวว่าลี่แกะเนี่ย คันน้องนกเนี่ยของลี่อะหายแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตยังไม่แกะเนาะ เออ นะ <laughs> น่ารัก เออ ซะหน้าเหมือนกันไหม ผมมาก็เหมือนกันดิอ่ะโอเค แล้วก็แบบทำหน้าแบบ พึมๆ แล้วก็ถือนก เหมือนไหม <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน เปิดกล่องสุ่มกล่องเดียว เองใช้เวลาเกือบห้านาที <laughs> ใครที่แบบชอบอยากเห็นลี่นะคะ เปิดกล่องสุ่มอย่างนี้อีก แต่ลี่ก็จะซื้อครั้งละอันก็พอค่ะทุกคน ซื้อเยอะแล้วมันเปลืองกระตุ้งกระตัง แต่ที่สำคัญคือน้องเขานั่งไม่ได้ ทำไมอ่ะทุกคนน้องมันนั่งไม่ได้อ่ะ น้องนั่งไม่ได้อ่ะ ศูนย์มันเสีย จริง ยังไงน้องน้องนั่งไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน